รูปธรรมทั้งหลายเหล่านี้เขาเป็นธรรมชาติ ที่เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น เขาเกิดขึ้นมาเพราะมีเหตุปัจจัย หมดเหตุหมดปัจจัยเขาก็แก่ เขาก็เจ็บไข้ได้ป่วย เขาก็เสื่อมโทรม เขาก็พังทลายไป นี่คือธรรมชาติธรรมดา ที่รูปธรรมทั้งหลายเขาเป็นกัน เขาเป็นมาอย่างนี้นับกับไม่ถ้วน เป็นมาตั้งแต่ไหนเท่าไหนแล้ว เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์สมบูรณ์ของเขาอยู่อย่างนี้แหละ แต่จิตที่โง่เขลา กับ มาหลงมาแสวงหารูปธรรมเหล่านี้ แล้วไปยึดถือว่ารูปธรรมเหล่านี้เป็นเราเป็นของของเรา ด้วยอำนาจของจิตที่ประกอบไปด้วยอวิชชาคือไม่รู้ ก็มาหลงแสวงหาลาภ เพื่อจะมาเลี้ยงอะไรเลี้ยงไอ้ก้อนนี้แหละ แล้วก้อนนี้มันไม่ได้ต้องการอะไรมากต้องการแค่ข้าวจานเดียวพอแล้ว แต่จิตมันไม่พอ มันกลับแสวงหาลาภมากๆเพื่อจะมาปนเปื้อไอ้ก้อนนี้ ทั้งๆที่ก้อนนี้มันไม่ได้ต้องการอะไรมากต้องการแค่ข้าวจานเดียว แต่จิตมันไม่พอ มันอยากเสวยมากๆเสวยความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายอะนะเอาอาหารยัดปากเข้าไปให้ลิ้นรับรสบ่อยๆอะนะ แล้วมันก็สมอยากอะนะ มันเกิดขึ้นมาจากจิตเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดขึ้นมาจากจิต แต่ไม่เห็นไม่รู้ไม่เข้าใจจิต ก็แสวงหาความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายต่อไป ความสุขที่แสวงหาเหล่านี้พวกเราส่วนมากเขาเรียกมันว่าบุญกุศล